ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลเมืองเก่า อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่นระดับอำเภอเสาไห้ ประจำปี 2567 เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยของชุมชน เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2558 โดยการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ภายใต้ศูนย์ข้าวชุมชน และพัฒนามาสู่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนในเวลาต่อมา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดการด้านดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง การทำนาแบบลดต้นทุน โดยใช้เทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดและปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน มีสถานที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 44 หมู่ที่ 8 ตำบลเมืองเก่า อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ในแหล่งชุมชน และการคมนาคมที่สะดวก มีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอต่อการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน เช่น การอบรมถ่ายทอดความรู้ การให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน การทดลองผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ที่จำเป็นใช้ในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์ ได้แก่ ชุดตรวจวิเคราะห์ดิน เครื่องผสมปุ๋ย สื่อความรู้ด้านดินปุ๋ย และแผนที่ชุดดิน ปัจจุบัน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลเมืองเก่า มีสมาชิกทั้งสิ้น 48 ราย มีการดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารศูนย์ ทำหน้าที่ให้บริการชุมชน ภายใต้โครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service โดยให้บริการในการตรวจวิเคราะห์ดิน ให้คำแนะนำ และถ่ายทอดเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยสั่งตัดและปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน รวมถึงให้บริการรวบรวมจัดหาแม่ปุ๋ย และบริการผสมปุ๋ยให้แก่สมาชิก และเกษตรกรที่สนใจ
ปุ๋ยเป็นต้นทุนที่สูงที่สุดของเกษตรกร ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย เกษตรกรจะซื้อปุ๋ยจากท้องตลาดมาใช้กันเอง ซึ่งราคามันค่อนข้างจะสูง แต่ในเมื่อเรามาหันมาใช้แม่ปุ๋ยครับมาผสมกันเอง ซึ่งมันจะมีขั้นตอนยุ่งยากในเรื่องของการผสมอยู่ พอเรามีได้เครื่องจากโครงการ One Stop Service มาทำให้เราสามารถนำแม่ปุ๋ยมาผสมกัน เพื่อให้เป็นปุ๋ยสูตรต่างๆ ที่จำหน่ายตามท้องตลาดได้ ซึ่งในการผสมปุ๋ยสูตรที่ขายอยู่ตามท้องตลาด ถ้าใช้แม่ปุ๋ยผสมเองนั้นจะทำให้ต้นทุนถูกลงกระสอบละ 200-300 บาทเลย แล้วก็ถ้าหากว่าเรามีการนำดินมาตรวจวิเคราะห์ดิน แล้วก็ใช้ปุ๋ยตามข้อวิเคราะห์ดิน จะทำให้ต้นทุนในการใช้ปุ๋ยถูกลงมากกว่าใช้ปุ๋ยจากที่เราผสมเองตามท้องตลาดอีก
นอกจากนี้ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลเมืองเก่า ยังมีการระดมหุ้นจากสมาชิก หุ้นละ 100 บาท เพื่อรวบรวมเป็นเงินกองทุน มีการบริหารจัดการให้เกิดผลกำไร และมีการปันผลให้แก่สมาชิก โดยปัจจุบันมีเงินกองทุนจำนวน 39,993 บาท มีการเชื่อมโยงเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน จนมีการขยายเครือข่ายไปสู่ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน และแปลงใหญ่ข้าวตำบลเมืองเก่า ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลเมืองเก่า ยังคงเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยของชุมชน ตลอดจนการลดต้นทุนการผลิต สร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร เพื่อให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน